คนพร้อมกันว่า
ทุกคนพร้อมกันว่า
วิวลาเวนเดอร์
เอา อันยอง
อันยองยอราโบนสวัสดีค่ะทุกคน
มาแบบเพลีย
ยังไม่ตื่นเลย
ๆนอน
ง่วงนอน
นอนมาสุดทางมาทางนี้มาทางนี้
วันนี้พาค่อยมาเที่ยวสายพ่อมัน
พามาเมืองดอกไม้ให้ความสดชื่น
ดิ
พาเล่นแต่น้ำไหล ช่วงนี้
อ๋อ
พาเล่นแต่น้ำทะเลเดี๋ยวพามาปีนเขาวันนี้ <laughs> ขึ้นเขาวัน
ใช่เหรอ
ใช่ โอ้คนเยอะมากเลยวันนี้วันแรกวันเนี่ย
เปิดวันแรกค่ะ
งาน
ลาเวนเดอร์
ทุ่งลาเวนเดอร์ เดี๋ยวจะสวยงามขนาดไหนปีที่แล้วเราก็มาแล้วนะ
เรามาเดินสวยๆในหน้าทุ่งลาเวนเดอร์ <laughs> นี่แหละที่มาของคำว่า เดินเดินอะไรนะ ฝันอะไรนะฝันฝันเดินอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์
เหมือนอะไรนะไอ้ดินแดนแห่งความฝันเหรอ
<laughs>
คนเยอะมากเลยดูลานจอดรถแบบไม่มีที่จอดเลยอ่ะ เข้ามาจอดข้างในเลยอ่ะ คนทั่วเกาหลีมาที่นี่หมดเลยมั้งเนี่ย <laughs> รถทัวร์จอดเป็น ร้อยๆคันเลย
เกาหลีครึ่งหนึ่งอยู่ที่ลาทุ่งลาเวนเดอร์แล้วค่ะ
เดี๋ยวเราเดินอีกประมาณ50 กิโลนะ
โอ้ ยางผู้เดียวรถ
เดี๋ยวเดินประมาณ
มักยอง
500 เมตรเดี๋ยวเข้าไปซื้อตั๋วนะทุกคน รอชมนะว่าจะสวยงามขนาดไหนนะทุกคน ก็
เพื่อนมาเอาบุญว่ะ
รอขึ้นรถก่อน ข้ามข้ามข้ามเลย รออะไรกัน
เพื่อนมาเอาบุญ
นี่น่ากัน โอ้ มาที่ใส่กระดอกกระเดีย รองเท้าไม่ร้อนเลยนะ
เลย
รองเท้าไม่ร้อนเหรอคุณหนู ใส่เกือบบูทมั้งเนาะ
แต่เกือบบูดบุญ ปีนี้จะได้เล่นโกคาร์ทไหมไม่น่าจะได้เล่น
ต้องมาช่วงท้ายๆ ต้องไปซื้อตั๋วก่อน
อุ้ยมันแดดแรงมากเลยนะป๋าแสบไปหมดแล้วเนี่ย
ใช่ โอ้โหดูคนรอขึ้นรถดิ
ว้าว
ไปขี่โกคาร์ทไหม คนเยอะมากเลย ไปแล้วไปต่อตั้งนาน เอา
양쪽 줄 갔습니다.
เดี๋ยว ต่อแถวขึ้นรถ <laughs> สมิดา
ตา
ขอให้มีความสุข
บอแมนบอแมน
โอ้คนเยอะมากเลย
ขึ้นรถทัวร์กันจ้า
ขึ้นรถทัวร์กันจ้า รอไม่นาน เย็นสบายเลยทีนี้
ไม่ลงได้ไหม
ขี่ขึ้นขี่ลง
นั่งอยู่บนรถเออ
เดี๋ยวรอรถเต็ม
ว้ามีงานด้วย
สถานีแรกใครจะลง
อุ้ยแล้วทำไมคนสูงจัง
ต่อขาไง
โอ้ เราจะไปลงสถานีไหนเราให้ลงแค่นี้
เอาให้ลงนี่ ครับสมิดา เอ้ย ว้า โอ้โห
ทำไม
เอาว่าภาษีใหม่แล้วเนี่ย <laughs> เดิน ไม่ต่อรถเดินอย่างเดียว โอ้ โอ้อันนี้เขาทาสีใหม่แล้วเนี่ย
ใช่น่ะดูดิภาษีไหม
สวยนะ ทางขึ้นนกไงสกาย
อ๋อ ไอ้ไอ้นี่ไงนี่ไงในสกาย
อืม
อะไรกิลเด้นอะไรอะอ่านว่าอะไรนะ
อืม อืม โอ้ชัวร์
ไม่ชัวร์ว้า
สดชื่น สดชื่น
จะซื่นกี่โมง
สดชื่น
หวังว่าไข้จะไม่กลับคืนมานะ
นี่น่าจะใช่ ขึ้นมาแค่นั้นวะ อืมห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 ืม ว้า เอาเอา เราตะโกนพร้อมกันก่อน
ฮะ ตะโกนพร้อมกันว่า
ตะโกนพร้อมกันว่า
วิวลาเวนเดอร์
วิวลาเวนเดอร์ เยอะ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  โอ้โห ดูทุกคนแบบ สวยงามมาก ว้าว ว้าว
보여?
อันนี้เขาทำใหม่เหรอ
ใช่
ทางขึ้นเนี่ย
ใช่ปกติเราลงทางนู้นไง เราขี่รถมาแล้วเราก็ลงทางนู้นไง
ไม่บันไดเนี่ย
บันไดทำไม
หนูนาผู้กลัวกล้อง ว้าว เจ็บ
อันน่าจูเจ๊
ได้
เอาถ่ายให้หน่อย
อ๋อนี่โชว์กี้
응. 까이 빨리 가. 우리 여기 책 여기 찍어.
โชว์
โอ้ ซูม300เท่าเนอะกว่าจะถึงข้างบนนะ
นี่เอานี้ขึ้นเอานี้ไปได้ไหม เอานี้ไปเลยได้ไหม
ได้ ฝั่งนี้แจ่มเลย
นี่ ใช่ไงก็มันแดดไงต้องรับแดด
ต้องไปทางนู้นแล้วเขาจะสาดมา
ไหนสาดตรงนี้ ผู้ใหญ่นี่เสื้อเหลืองทรงฟ้า
โอ้โหคนเยอะมากเลย มาเอาบุญกันเนี่ยทุกคน
เอาบุญลาเวนเดอร์ว่ะ
เอาบุญลาเวนเดอร์ ว้าว ตรงนี้ นกยักษ์ โอ้ แช่เท้าไหม น้ำแช่เท้าเย็นๆเลยเนี่ย อยู่ไหนวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน
สวยมากเลยอ่ะ
สวยมากเลยอ่ะ ล่างอ่ะ นู่นอ่ะ อันนี้ก็ทำไม
อันนี้ก็ทำใหม่
ตอนนั้นที่เรามามันเป็นอุโมงค์ทะลุลงไปโอ้ไม่ใช่ข้างล่างเป็นอุโมงค์อ่ะ
อุ้ยฟ้าโน่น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 ทานตะวัน
เออข้างล่างทานตะวัน เฮ้ยเดี๋ยวเดินลงไป
เดี๋ยวอยากถ่ายทานตะวัน
อันนั้นดอกอะไรน่ะ
อุ้ยดูอันนั้นให้เด็กเล่น
โอ
ทำใหม่แสดงว่าเขาว่าน่าจะทำใหม่ตอนที่ปีที่เรามาน่ะเขาว่ามันเปิดมาตั้งแต่
้ทำไม อืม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  ว้าว
아 진짜?
เว้ย
얘들아 내려가. 아이스크림 먹으러 가자.
อ๋อ ตัวตลกตัวตลก
อะ
ตัวตลกเออขายาว
เอาเอา
ขายาว
ฮานาจูเซล
저기는 꽃 없다. 저기는 꽃 없다.
อ๋อโอ้ตรงนั้น
어?
เป็น
여기 나무 심어놨네.
น้ำตก อันนี้ทุ่งทานตะวัน
작년에 저거 무슨 저거.
ตะโกนพร้อมกันว่า
วิวเดอร์
วิวเดอร์ โอ้ตรงนี้เขาทำใหม่แล้วไว้ให้เด็กเล่นเลยอ่ะโอ้คิดหอดเด็กหน่อยได้เนาะ ว้าว ชัว ชัวชัว ว้าว
อันนี้ก็สวยนะเนี่ยไอ้ต้นนั้นนะเนี่ยไอ้ต้นเล็กๆกันนะเห็นไหมเห็นไหม
อันนี้เหรอ
ไม่ ไม่ใช่อ่ะเออเล็กๆอ่ะ
อ๋อนั่น อ๋อเนี่ย
อืม
ตัวเล็กๆเอง อืมอันนี้ไม่ใช่ลาเวนเดอร์ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่แต่อันนี้ทานตะวันเนี่ยป้าเขาอยากเข้าไปถ่ายข้างใน
อันเด
ไม่มีทางเข้าไปไหม
เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว อันนี้เขาวงกตวะเนี่ย
เพราะว่าน่าจะใช่อ่ะเขาวงกตแน่เลย
<laughs> โอ้ ใช่เลยเนี่ยเขาวงกตแล้วเนี่ย เขาเพิ่งลงใหม่นะ ฝั่งนี้ก็มีน้ำตก โอ้ ถ้ามันโตนี่สวยเลยนะเนี่ย ปีนเขาเนี่ย
5 โมงแดดมันยังร้อนอยู่เลย
อืม
โอ้ยค่อยคลายค่ะ พ่อมันถ่ายจากนี้ไป
เออมัสคอตมัสคอต ลูกโป่งแตก เอาแล้วเอาแล้วจะโดดน้ำแล้ว แสดงว่าข้างบนเนี่ยไม่มีใครเล่นนะไอ้
อ๋อ ตรงนี้เหรอที่มาถ่ายซีรีส์
ลงถ่ายซีรีส์ ไปกัน โอ้น้ำใสดีวะ
이거 금계국.
เป็นไปอะไรที่ลอยตัว <laughs> ร้อนๆนี่โดดน้ำเลย โอ้เครื่องเล่นเยอะเหมือนกันนะเนี่ยปีที่แล้วไม่เยอะขนาดนี้เลยอ่ะ เสียงนกจริงเสียงนกปลอมเนี่ย
นกปลอม
ว่ะ
พ่อมันก็อยากเอาใบเอาบัตรมากิน
โอ้นี่เด้ ใช่
เขาอยากเอาใบเอาบัตรมากินวันนี้ด้วยนะ
ใช่โอ้ยเล่นเบิดมือละไปนั่น โอ้ยถูกใจเด็กน้อยหลาย อ้าวรถเต็ม ว้าวนั่งรถไฟ เขากลับกันแล้วเหรอ
อันนั้นเขาชอบ
อ๋ออะไรเพิ่งขึ้นมาโอ้โห เดี๋ยวนั่ง
이거 타고 올라갑시다 이거.
โอ้โห คนเยอะ
ว้าว
내려.
มีคนลงไหม
내리세요. 안 내려? 안 내려? 내리는 사람이 없어?
นี่คนลงอยู่ อ๋อโอเค
안전벨트
어, 뜨거워. 얼굴 익었는데? 익었지, 얼굴.
써야지.
열차 출입문 닫고 출발하겠습니다. 출입문 닫습니다. 조심하세요.
비 온다, 여기 화장품.
ดู ฟัง
네.
เข้าอยู่เลย
แล้ว
이제 다음 차 타고 내려가면 되지.
นี่ไง โอ้ขา
굳이 대여가 안 되네. 비싼가 보다. 사람이 안 기계가 저렇게 놀고 있는 거 보면
도착을 했습니다.
비싸네.
내려? 그냥 타고 내려가.
출입문 열겠습니다.
여기서
닫힙니다.
전망대 여기서
5시 40분에 닫힙니다.
보는
내리래.
우와.
5시.
อีก40 นาที โอ้ มามามาตะโกนพร้อมกันก่อนเร็ว
이 많은 사람들이 다 타려면은
วิวเดอร์ ว้าว ตรงไหนที่เดิมเราที่เดิมเรา
นี่ที่เดิมของเรา
นี่ไง
ที่แล้ว
ว้าว ตรงไหน โอ้ ทุ่งลา ได้เลยครับ ตะโกนพร้อมกันว่า วิวเดอร์ เอาป่ะวิวเดอร์โอเค วิวเดอร์
มาแถววิวเดอร์
วิวเดอร์
쟤는 호수다.
<laughs>
쟤는 lake.
네. 이거 예뻐요.
ว้าว
아, 라지아 없어요. 맞아요.
저거는 챙이 다 삽으로 판 거다.
아,
응? 챙이
응. 어, 안 돼요.
매일,
<laughs>
챙이 매일매일 해서 돈 money money 많이 버니 그랬어.
아, ตาย
ว้าว
ดู วิว แบบ
โอ้ยเขียน
สวยงาม กัน โอเค
ปีที่แล้วก็ไม่ได้ขี่โกคาร์ทปีนี้ก็ไม่ได้ขี่โกคาร์ท
มาแบบ ฉับพลันแบบ รีบมาก
ต้องมาแต่เช้าๆวันธรรมดาก็มาใหม่เดี๋ยวมาพร้อมกับเด็กๆค่ะ
นี่มา survey ก่อน มา ดูลาดเราก่อน กลับมา
สวยมากสวยมาก สวยจริง ดูได้ทั้งวันก็ได้
เย็นเนาะ แดดออกดีอากาศเย็น ตอนนี้กำลังนั่งรถกลับไป
ที่จริงน่าจะมีเป็น ทางให้คนเดินเลยนะอันตรายรถบัสชนทำไง เหยียบนี่ดังแก๊บเลยนะ
โอ้ยไอศครีมสีม่วง
นี่อยากกิน
โอ้ยตรงนี้ มีเป็ดน้อยลอยน้ำด้วย
ได้
ว้าทุกคน สวย
ดูดิ
เป็นตาเย็นสบายดีเนาะน้ำ
แล้วคนก็ไปนู่นเข้าลิฟต์ข้างๆตรงนู้น
แดดร่มไง
บ้านไทย นี่ โทรศัพท์ป้าไม่ติด
คนลงเล่นเยอะอยู่นะเนี่ยดูดิ
ใช่ ผู้ โทรก็ไม่ติดเลย
โอ้โห
อะไรนะ มีแต่มันยังไม่เปิดไงแต่ปีนี้มันเปิด
มีที่วางแก้วด้วยดินเนอร์เลยวะ
โอ้เนี่ยปีนี้มันเปิดให้คนได้ปั่น
ว้าวว้าวว้าวเอากลับบ้านสักกระถางนี้นะ สวยนะ คลิป ว้าว ได้เวลากลับ ตอนนี้ อีก5 นาที6 โมง
ปิด เดี๋ยวมาใหม่ค่ะเดี๋ยวเรามาพร้อมเดอะแก๊ง
กำลัง เดอะแก๊ง โอเค
<laughs>
เจอกัน EP หน้าครับทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย